gatsby สีแดงเป็นสีที่ชอบใช้เพราะว่ามันทำให้ผมตั้งได้ จะมีสองสีที่ชอบใช้ก็คือสีแดงแล้วก็สีเทา สีเทาเนี่ยมันจะมันจะแห้งไวกว่าแล้วมันด้านกว่า สีแดงมันจะไม่ด้าน แต่มันก็ทำให้ผมตั้งได้เหมือนกัน ข้อแตกต่างอันนึงก็คือสีเทามันกันน้ำ ถ้าแบบเราอยากหัวตั้งแล้วก็ไปเล่นสงกรานต์อ่ะ หรือว่าไปตากฝนอ่ะให้ใช้สีเทา แต่ถ้าสีแดงอ่ะ เจอสงกรานต์เข้าไปละลายหมด เรียบแป้เลย แต่ข้อดีก็คือเวลาสระผมมันออกง่าย โดนน้ำเปล่าก็ออกแล้ว แต่สีเทาเนี่ยต้องใส่แชมพูไปไปนิดนึงก่อน ใส่แชมพูเยอะเลยแหละ เยอะกว่าเดิม มันถึงออกนะสีเทา แต่ข้อดีคือใส่เล่นสงกรานต์แล้วผมก็ยังตั้งอยู่ เพราะมันไม่ละลายน้ำเลยสีเทา สีแดงละลายน้ำแต่ผมตั้งได้เหมือนกันนะข้อข้อแตกต่างของสองอันนี้ gatsby สีแดงเป็นสีที่ชอบใช้เพราะว่ามันทำให้ผมตั้งได้ จะมีสองสีที่ชอบใช้ก็คือสีแดงแล้วก็สีเทา สีเทาเนี่ยมันจะมันจะแห้งไวกว่าแล้วมันด้านกว่า สีแดงมันจะไม่ด้าน แต่มันก็ทำให้ผมตั้งได้เหมือนกัน ข้อแตกต่างอันนึงก็คือสีเทามันกันน้ำ ถ้าแบบเราอยากหัวตั้งแล้วก็ไปเล่นสงกรานต์อ่ะ หรือว่าไปตากฝนอ่ะให้ใช้สีเทา แต่ถ้าสีแดงอ่ะ เจอสงกรานต์เข้าไปละลายหมด เรียบแป้เลย แต่ข้อดีก็คือเวลาสระผมมันออกง่าย โดนน้ำเปล่าก็ออกแล้ว แต่สีเทาเนี่ยต้องใส่แชมพูไปไปนิดนึงก่อน ใส่แชมพูเยอะเลยแหละ เยอะกว่าเดิม มันถึงออกนะสีเทา แต่ข้อดีคือใส่เล่นสงกรานต์แล้วผมก็ยังตั้งอยู่ เพราะมันไม่ละลายน้ำเลยสีเทา สีแดงละลายน้ำแต่ผมตั้งได้เหมือนกันนะข้อข้อแตกต่างของสองอันนี้ gatsby สีแดงเป็นสีที่ชอบใช้เพราะว่ามันทำให้ผมตั้งได้ จะมีสองสีที่ชอบใช้ก็คือสีแดงแล้วก็สีเทา สีเทาเนี่ยมันจะมันจะแห้งไวกว่าแล้วมันด้านกว่า สีแดงมันจะไม่ด้าน แต่มันก็ทำให้ผมตั้งได้เหมือนกัน ข้อแตกต่างอันนึงก็คือสีเทามันกันน้ำ ถ้าแบบเราอยากหัวตั้งแล้วก็ไปเล่นสงกรานต์อ่ะ หรือว่าไปตากฝนอ่ะให้ใช้สีเทา แต่ถ้าสีแดงอ่ะ เจอสงกรานต์เข้าไปละลายหมด เรียบแป้เลย แต่ข้อดีก็คือเวลาสระผมมันออกง่าย โดนน้ำเปล่าก็ออกแล้ว แต่สีเทาเนี่ยต้องใส่แชมพูไปไปนิดนึงก่อน ใส่แชมพูเยอะเลยแหละ เยอะกว่าเดิม มันถึงออกนะสีเทา แต่ข้อดีคือใส่เล่นสงกรานต์แล้วผมก็ยังตั้งอยู่ เพราะมันไม่ละลายน้ำเลยสีเทา สีแดงละลายน้ำแต่ผมตั้งได้เหมือนกันนะข้อข้อแตกต่างของสองอันนี้